ช่องอลานิจาวัสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลานิจาวัสกี้แฟนเพจ สวัสดีครับพบกับผมจอมสกี้และวันนี้จะเป็นการทำคอนเทนต์ Q&A part ที่ 4 นะครับผม <laughs> เราก็จะมาต่อกับ part ที่ 3 เลยนะครับผม เพราะว่า ยังมีคำถามที่ยังตกค้างอยู่ โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็เริ่มคำถามกันเลยดีกว่านะครับผม เหนื่อยไหมเหรอครับ ก็ เหนื่อยไหมก็บอกตรงๆเลยว่าเหนื่อยครับผม <laughs> แต่ว่า อย่างน้อยมันก็ชื่นใจตรงที่แบบว่าเวลาที่เราทำคลิปไปแล้วก็ยังมีคน เม้นไม่ว่าจะเป็นเม้นแบบดีๆหรือไม่ดีผมก็ดีใจครับผม ถามว่าผมมีความสุขที่ได้ทำมันไหมผมก็มีความสุขครับผมผมก็เลยยังทำต่อไปได้ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ อย่างน้อยก็ ยังมีคนที่แบบว่าตั้งใจที่จะมาดูคลิปในช่องของผมอยู่ ผมก็เลยยังทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม อนาคตเหรอครับ ก็น่าคิดนะครับผมเพราะว่าในช่องเก่านะผมก็ทำคลิปแนวออกไปข้างนอกนะแบบว่าไปเดินเที่ยวแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย ซึ่ง ถ้าให้คิดก็คือมันก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศอย่างหนึ่งนะครับผม แล้ว ช่วงนี้มันก็เป็นโควิดนะครับผมผมก็เลยพับเรื่องแบบนี้ไปก่อน แต่ถ้าหากสมมุติว่า โควิดหายเมื่อไหร่นะ ก็เป็นไปได้ครับผมที่แบบว่าผมกลับมาทำคลิปแนวเดินเที่ยวครับผม ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวสวนสาธารณะบ้างหรือว่าไปเที่ยวตามห้าง หรือ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่แบบว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับผมเป็นที่แลนด์มาร์คของ จังหวัดของผมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตามอำเภอเมืองหรืออำเภอ ที่ผมอยู่นะครับผม น่าสนนะครับผมแบบนี้ โอ้โหเรื่องนี้นะ <laughs> เยอะครับผมแบบ มีเยอะมากเลยที่แบบว่าคลิปแบบที่แบบว่าผมอ่ะตั้งใจทำมากเลยแต่ว่าคนดูน้อย แต่ถามว่า ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแบบไหนก็เป็นคลิป SCP นั่นแหละครับผมที่แบบว่าผมตั้งใจทำแล้วปรากฏว่าคนดูน้อย แบบตัว SCP ที่แบบว่าผมคิดว่ามันต้องดังแน่ๆแต่กลับไม่มีคนดู แต่ อย่างพวก แบบว่าคลิปที่แบบผมไม่คิดว่ามันจะดังแต่ก็กลับดังซะได้ก็มี ซึ่ง ถามว่าผมซีเรียสไหมก็ไม่ซีเรียสครับผมเพราะว่า ผมเชื่อว่าไม่วันใดวันหนึ่งเดี๋ยวคนเขาก็มาดูคลิปเก่าๆที่แบบที่แบบว่าคนดูน้อยนะ ผมเชื่อว่าอนาคตจะต้องมีครับผม ไม่ซีเรียสครับผมสบาย อ๋อมีอยู่แล้วครับผม เป็นเกมที่แบบ Exclusive ครับผมแบบว่าลงเฉพาะแพลตฟอร์มนั้นๆ ก็จะเป็นพวกลงเฉพาะ PC แล้วก็ลงเฉพาะ Xbox One Nintendo Switch อย่างนี้ครับผม ซึ่ง 3 สิ่งนี้ผมไม่มีครับผมเพราะว่าเกมบางเกมแบบมันน่าเล่นมากเลยแต่ว่าผมเล่นมันไม่ได้ ก็คือ อย่างแรกเลยก็คือผมไม่มีคอมที่แบบสเปคแบบแรงๆผมก็เลย เล่นเกมแบบสเปคหนักๆไม่ได้ แล้วก็ Xbox One ผมก็ไม่มี Nintendo Switch อย่างนี้ผมก็ไม่มีแต่ถามว่าผมอยากจะ เก็บเงินซื้อไหมก็อยากอยู่ครับผม อ๋อใช่แล้วก็พวกเครื่อง Wii อย่างนี้ผมก็อยากเล่นครับผม แต่ว่า ตอนนี้ก็คงจะหายากแล้วมั้งครับผมแบบ <laughs> เครื่องมันเก่าแล้วนะครับผม คงจะต้องซื้อแบบมือสองนั่นแหละครับผมไอตัวเครื่อง Wii ครับ เรื่องนั้นแหละครับ อยากครับผมอยากทำคลิปแกล้งคนอยู่ครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปแนวแบบเตรียมกันมาบ้างหรือไม่ก็เป็นแบบแกล้งแบบสดๆเลยโดยที่แบบว่าอีกฝ่ายเขาไม่รู้ตัวซึ่งถามว่า จะแกล้งคนนี่คือผมจะแกล้งแบบว่าคนที่แบบรู้จักเท่านั้นครับผมแล้วก็จะต้องดูคนนั้นด้วยนะว่า เราแกล้งเขาได้ไหม แต่ว่า ถ้าหากแกล้งเขาแล้วน่ะเราจะต้องมีอะไรที่แบบว่าชดเชยแบบว่าปลอบใจเขาหน่อยเนาะแบบว่าปลอบขวัญเขาหน่อย <laughs> คือกลัวเขาแบบจะโกรธนะครับผม <laughs> หรือเผลอๆนี่ผมอาจจะโดนแกล้งซะเองก็ได้ครับผม <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำคลิป Q&A ครับผม ซึ่งถือว่าโอเคครับผม <laughs> แต่ยังไงก็เดี๋ยว คำถามที่เหลือเดี๋ยวผมจะ ทำใน part ต่อไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้าหากทำมากกว่านี้กลัวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผม โอเคครับผมขอตัด part เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ชอบมากเลย <laughs> และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนฝูง ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ